สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งเอาบอนสีชินบัญชรบอนเก่าแก่นะคะที่น่าสะสมมากๆมาให้เพื่อนได้ชมนะคะว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไรและสีเขาสวยขนาดไหนค่ะเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูลักษณะบอนสีชินบัญชรกันเลยนะคะสังเกตที่ก้านนะคะก้านเขาจะสีดำเลยนะคะแล้วใบพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวค่ะส่วนที่เขากัดสีนะคะก็จะเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูแล้วก็จะมีรอบตรงกัดสีเนี่ยเป็นสีขาวนะคะแล้วเขาก็จะหนามากเลยนะคะส่วนกระดูกเนี่ยก็จะเป็นสีดำเลยค่ะเห็นไหมคะส่วนใต้ใบนะคะกระดูกเขาจะนูนๆนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะสีเขานะคะจะกัดหลากหลายมากนะคะจะสวยมากๆเลยยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะสำหรับบอนสีชินบัญชรเนี่ยนะคะและที่สำคัญนะคะเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆบอนสีชินบัญชรเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะก็เขาจะกัดสีสวยมากๆเลยทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยังไม่มีนะคะอันนี้นะคะคุณพี่สุเขาส่งมาให้นะคะเจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะก็ดูแลกันแบบธรรมชาตินะคะหนอนก็มีกินไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆแต่ยิ่งเขาแตกพุ่มนะคะเขาจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะใบเขาเป็นมันวาวสวยจริงๆกระดูกสีเขียวเข้มสีดำนะคะนะคะส่วนหูใต้ใบเขานะคะเห็นไหมคะเนี่ยจะเป็นสีแดงเล็กๆเนี่ยอันนี้คือหูใต้ใบของเขานะคะเพื่อนๆลองมาหาสะสมกันดูนะคะสำหรับบอนสีชินบัญชรค่ะฟาร์มคุณแม่เป่งก็รออยู่นะคะว่าเจ้าของเขาจะแบ่งปันหรือเปล่านะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะเดี๋ยวรอหลานสาวกลับมาก่อนค่ะเราจะให้ดูทุกมุมของสวนเลยนะคะในอนาคตหวังว่าเราจะมีสวนบอนสีที่เมืองไทยที่สวยๆนะคะก็จะอยากให้เพื่อนๆได้มาชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะกับการปลูกบอนสีและปลูกไม้ฟอกอากาศของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะมีเอาหนอนมาโชว์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ